สัตวแพทย์ก็พูดอย่างนั้นสิ แล้วแกก็หัวเราะพอพูดเสร็จแกหัวเราะไอ้เราก็พาซื่อ ว่าอ๋อเข้าใจอ๋อหมอ เอาหมาพาไปหาหมอหมอก็คือหมอหมา แต่ไม่ใช่ว่าหมาเป็นหมอหรือหมอเป็นหมาไม่ใช่นะ อย่าเข้าใจผิดว่าผู้เขียนเขียนผิดนะ ไม่ได้เขียนผิดพูดก็ไม่ผิดยืนยันตรงนี้ก็คือว่าสัตวแพทย์นั่นเองพูดตามภาษาสุภาพ ก็อย่าให้หมามันกินยาคาบยาผิดกันละกันอันนี้ก็เดี๋ยวมันผิดซอกพูดเรื่องกินแหละ อันนี้ก็พูดเยอะอันนี้พูดเรื่องกินไม่กินเยอะเรามากินเยอะ การกินของคนกินได้ทั้งจักรวาลก็ว่าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าบัญญัติ จักรวาลนี้ยาวไกลมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังสารวัฏนี้ ไอ้สังสารวัฏที่ว่าเนี่ยมาจากไหนอะมาจากจิตใจอะที่มันใฝ่หาโหยหานะ เยอะเกิน หิวละโหยละโทยหานะไขว่คว้าจินตนาการนะเยอะ อยากจะไม่ไหนอยากจะเอามากิน กินให้เอมกินให้อร่อยกินให้พุงกลางดูสิ สังสารวัฏนะ มันโหยหานะ มันปรุงมันแต่งมันแบ่งกันเอามากินมาใช้นะ ดูดิพูดเรื่องกินนะ กินนะกินเกียรติกินโกงกินกามกินทางนั้น แล้วทำไมถึงบอกว่าไม่ใช่มันก็ใช่อะไร ลืมตาก็ต้องหาและกินแล้วบางคนกินกาแฟแต่เช้าเลยผู้เขียนก็กินกาแฟ แต่ไม่ได้เมากาแฟไม่ได้เมาเหล้า กินได้แต่อย่ากินเยอะทุกสิ่งอย่างได้หมดแหละแต่อย่าเยอะถ้าเยอะแล้วมันเกินอยากเขาว่า พอมันเกินอยากแล้วมันจะพลากไปในทางที่มันผิด พอมันผิดแล้วมันเป็นยังไงอ่ะเหมือนส่งลูกไปเรียนนะ ให้เรียนเป็นด็อกเตอร์ แหม กลายมาเป็นด็อกด่าพ่อแม่ซะเลยนี่ นั่นทุกวันมันมีอย่างนั้น ว่ามันไปกินปริญญาผิดนะเลยไปกินการศึกษาที่ไหนมาจบเมืองนอก ใส่มาหลอกพ่อแม่ พ่อแม่ก็แสนจะดีใจนะนี่เรื่องจริงนะโอ้ยดีใจลูกได้จบนอกมา นอกไหนไม่รู้นอกไหนใครไม่รู้ไปเอาเงินแม่ไปกินเนี่ยเท่าไหร่ เป็นด็อกเลย ดูสิด็อกกันดอกด่าแม่ พอวันเลี้ยงวันเกิดตัวเองมาโอ้ยมีความสุขพาเพื่อนไปกินไปเล่นไปเที่ยว แม่มาเยี่ยมเพื่อนข้างๆก็โทรมาถาม เพราะว่าพายายแก่นี่เอาไปจากข้างบ้านเทไม่ต้องไปรับมัน เดี๋ยวมันจะทำบรรยากาศในการกินของมันน่ะ มันจะเสียหาย อันนี้เขาเรียกลูกเดรคุณไหม ลูกแบบนี้เรียกลูกจันไรอันนี้เป็นเรื่องจริงนะมีเยอะในประเทศไทยลืมตัว เมื่อลืมตัวก็เหมือนวัวลืมตีนเห็นไหมไอตอนแม่เลี้ยงมาตีนเท่าฝาหอยดูสิ เดี๋ยวนี้หอยเท่าฝาตีนก็ว่าพนันไม่ใช่เรื่องหยาบนะ เพราะว่ามันเดรคุณนะดูแม่เกิดกายตัวเองแต่ดูมันบอกว่า ยายแก่สองคนตายายเนี่ยให้แท็กซี่ไปรับมาแล้วก็หาบ้านพักอยู่ข้างๆก่อน พองานเลิกของมันนะงานกินของมันจบนั่นแหละค่อยไปรับมาเฮ้อ แล้วเพื่อนนะเพื่อนแต่ละคนนะไปไหนรู้ไหมนี่เป็นเรื่องจริงนะแต่ไม่บอกประเทศไหนบ้านเรานี่แหละ มันไม่แกะที่ปัญญากินมากเป็นด็อกเลยด็อกหมานะสิ นี่ไม่ใช่พูดเรื่องหมาจริงอะลูกจันไรแบบนั้นนะไม่ควรเลยไม่ควรเป็นตัวอย่างลูกหลานทั้งหลาย กินงานเลี้ยงไอ้ลืมแม่ลืมพ่อพ่อแม่จะมาหาโอ้ยกูนี่ ให้เพื่อนไปรับแทนไม่กล้าไปเด็กกลัวสาวอาย ผลสุดท้ายก็รู้ความจริงอะความลับไม่มีในโลก ปัญญาที่แสนรักเป็นยังไงเขาทิ้งไป เพื่อนที่แสนดีเป็นไงทิ้งไปเพื่อนกินไม่ใช่เพื่อนตาย ใครละมาคอยปลอบใจปลอบใจตอนนั้นก็แม่กับพ่อดูสิ อันนี้มันก็ก่อกรรมนะดูให้ดีๆนั้นการกินเนี่ยอย่าลืมพ่อลืมแม่ผู้เกิดกายนะลูกหลานนะกินอะไรก็ได้แต่อย่ากินจนแบบลืมพ่อลืมแม่นะ พ่อแม่เนี่ยเกิดกายนะ ถ้ากินลืมเมื่อไหร่แล้วเดรคุณเมื่อไหร่แล้วนั้นละกรรมมันสนองนะ เมียที่แสนรักกันนี้เฮ้ยกูไม่เอามึงให้มึงเป็นอย่างนี้ต่อไปกูก็พึ่งมึงไม่ได้ แม่กับพ่อมึงแต่มึงยังไม่เอาแล้วกูเป็นใครล่ะมึงจะเอากูหรือถูกไหม อันนี้เขามองถึงที่จิตใจคนนะ งานกินเลี้ยงก็เลิกราไปอะไรอะไรในโลกนี้ มันก็มีการเริ่มต้นแล้วก็จบลงแต่กินจะอยู่จะกินจะอะไรก็ต้องให้มันดีน้อยกินลืมพ่อลืมแม่ไม่ได้ อย่าลืมว่าพ่อแม่เป็นคนเกิดกายเรานะลูกหลานนะ ในโลกนี้เนี่ยจะกินอะไรก็ได้แต่อย่าลืมกายพ่อแม่คือตัวเรานั่นแหละ นี่ก็ฝากเรื่องกินมายังลูกหลานชาวไทยทั้งหลาย อย่ากินมาก จนลืมพ่อลืมแม่ฝากให้แก้ไขด้วย พ่อแม่ให้สตังค์ไปเรียนน่ะไปเช่าหอเช่าหาอะไรอยู่นั่นน่ะ บางคนนี่นะ พูดตรงนี้ก็อย่าให้เป็นเวรเป็นกรรมนี่พูดเรื่องจริง บางคนเอาสตางค์พ่อแม่นะไปเช่าหออยู่ไม่หออะไรหอรัก เดี๋ยวรู้สากินผิดที่ ใครไปหากินปริญญาโน้นก็ให้เรียนให้จบโนดค่อยทำมาหากินบริสุทธิ์อันนี้ไม่ใช่หรอกค่ะ ไปกินปริญญารักเสียก่อนเช่าหอพักอยู่ แม่ก็ไม่รู้ว่าลูกนั่นนะมันอยู่ยังไงไม่เคยมาเยี่ยมเยียน พอแม่มาทีที่ไหนได้เจอเพื่อนลูกอยู่กับชายแล้วเจอเพื่อนลูกอยู่กับแฟน อนาถอนาถน้ำตาไหลพรูคนที่เป็นแม่ ส่งลูกมาแทนที่จะมาเรียนไหนๆได้เอามากินกามโลกีเกียรติเห็นไหม ไอ้เกียรติว่าไม่ใช่เกียรติยศหรอกมันเกียรติเลยก็ไม่รู้อัปยศ อดสูแม่ก็ร้องน้ำตาพรูกลับบ้านดู นี่ลูกเดี๋ยวนี้มันเป็นสิอย่างนี้พ่อแม่ส่งให้ไปกินวิชาความรู้ไม่ใช่ส่งให้ไปกินเกียรติกามโลกี้ลูกเอ้ยอันนี้บอกให้รู้กันนะมีเยอะประเทศไทย ประเทศนอกเหมือนกันหมดนั่นแหละเดี๋ยวนี้ ไอ้สิ่งยั่วยุมันมีมากมันเลยกินไม่ถูกทางดูดิ นะจิตเลยอ้างว้างนี่ก็พูดให้ฟังนักศึกษาก็ดี คำว่านักกับศึกกับษาเนี่ยมันเรียนรู้ภาษาเขาว่าอย่างนั้น เมื่อรู้ภาษาก็ต้องมีปัญญาความรู้เพื่อจะได้ไปประกอบกิจเลี้ยงชีวิตทำมาหากินอย่างบริสุทธิ์ พ่อแม่เลี้ยงลูกได้แต่เพียงกายนะลูกหลานส่วนจิตใจตำราความรู้น่ะหาเอง นี่ยังไม่เท่าไหร่ไปเป็นนักเลงในการกินแล้วกินเหล้ากินบุหรี่กินผู้หญิงอย่างนี้เป็นต้น เอาเงินพ่อแม่มาปนเปื้อผู้หญิงผู้หญิงเอาเงินพ่อแม่มาปนเปื้อผู้ชายอันนี้ก็น่าเสียดายที่เกิดมากินผิดนะลูกนะ ให้ไปทบทวนสมาธิใหม่ไปทบทวนจิตตัวเองใหม่นะลูกพ่อแม่หาสตังค์นั้นมายาก เขาให้ลูกมาน่ะเอามาเช่าหอมาซื้อข้าวกินลูกไม่ซื้อกามกิน ไม่ใช่ให้ไปซื้อบุหรี่กินไปซื้อเหล้ากิน นะไม่เป็นนักเลงไม่เอา ทุกวันนี้สถาบันนักเรียนเสื่อมอันนี้พูดถึงสถาบันนักเรียนนะเสื่อม คุณครูมันไม่ดี พูดอย่างนี้ ครูผู้ชายก็ไม่ดีครูผู้หญิงก็ไม่ดี มันไม่ดีมาจากไหนคำว่าครูตัดออกไม่ต้องเอามาใช้ คนมันไม่ดีพูดอย่างนี้ดีกว่า คนเดียวนี้มาสมมติเป็นครูเนี่ย ดูสิมันทำนักเรียนดูดิ นักเรียนก็แสนไร้เดียงสานึกว่าครูบาอาจารย์ก็เชื่อใจวางใจ แม้มันทำนักศึกษาบรรลัยไหมล่ะรูปคลำๆหน่อยดูสิ นี่ก็หากินผิดนะครูนะ ไม่ต้องตั้งชื่อครูละคนไปสมมติเป็นครู อัปรีไหมล่ะสถาบันเสียหายหมด โอ้ทำไมจิตใจเป็นสิอย่างนั้นดูทำกันได้เด็กอายุกี่ปีเองดูสินะ หน้ามืดตามัวขนาดนั้นเชียวหรือ นี่แหละ คนไม่ได้ศึกษาที่จิตใจ มันกินไปหมดอะไรอะไรมันกุยกุยเลี้ยวเลี้ยวคดคดเอาไปหมด กินกามไงล่ะกามโลกีเกียรตินะเกียรติไม่มีเรามีแต่กามมันนะกินเข้าไป จิตไม่พัฒนาได้ไงมันไม่ได้เป็นคนนั่นนะโอ้ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานนะดูดีๆนะ นี่ว่าไม่ให้ผิดหรอกแล้วก็ไม่อายนะผู้เขียนพูดตรงนะ ทำไปได้ยังไงเด็กอายุไม่กี่ขวบนะฮะ อย่างนี้นี่นะทำไมกฎหมายไทยตัดคอมันประจานเลย นี่ไม่ใช่ว่านะผู้เขียนเนี่ยมีธรรมอยู่นะแต่ถ้ามันทำผิดแล้วมันก็ต้องกรรมสนองมันบ้างถูกไหม อภัยโทษเนี่ยมันทำไมอ่ะนั่นนะ ตัดและเสียบประจานคอมันเลยเสียบคอประจานดู กฎหมายเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ปล่อยคนทำชั่วลอยนวลอยู่ได้ เฮ้อฟังแล้วมันน่าอนาจใจ เก็บมันไว้ทำไมไอ้ชั่วๆมันทำร้ายเด็กขนาดนั้นนะ นี่มันกินกามเกินไปนะเนี่ย กินผิด กฎหมายตั้งไว้ตรงไหนกฎระเบียบทำไมมันตัดโคมันสติไม่ใช่ผู้เขียนโหดนะ แต่อยากจะให้มีกฎหมายที่มันโหดขึ้นมาบ้างเหมือนสมัยเมืองนอกเขาบ้าง ดูว่ากฎหมายสิงคโปร์ดูมาเลเซียนี่สิเขาโหดนะ กฎหมายไทยนี่แหละไม่เลย คนชั่วยังตั้งอยู่ได้ ไม่ทำอะไรให้อะ อย่างนี้ก็ถึงได้มีคนพาลเต็มบ้านเต็มเมืองนะกันแก้ไขกันไม่มันเกิดขึ้น รณชดมและยกชมกันใหญ่เนี่ยดูที่มันกินอะไรเข้าไปดูดิ ชมเชยกันโบยยังก็จะห่อหุ้มมันได้ อันนี้ก็เรียกว่ากินผิดวินัย กินไปในทางที่มันไม่ถูกต้อง แล้วแต่ไอ้พวกกินด้วยกันมันก็ยกย่องชูเกียรติขึ้นมานะแม้แบกบนคอ ดูเนี่ยเรียกกินกามโลกีนะ กินไม่บริสุทธิ์นะ เด็กเล็กเด็กแดงมันก็ไปใช้ประโยชน์หมดงี้ ดูแลประเทศไทยอนิจจังอนิจจาข้าว่าอย่างนั้น ผู้เขียนกล้าพูดนะ พูดตรงๆอย่างนี้แหละไม่พูดให้มันใครงงหรอก เสื่อมหมดสถาบันนักเรียนอย่างเงี้ย ความศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ไม่มีแล้วจะเอาที่ไหนมาเมียนี่มาครูทำชั่วขนาดนั้นน่ะฮะ กฎหมายก็ยังให้อภัยอยู่ อภัยอยู่นั่นแหละ อภัยทำไมกับคนชั่วนะ ไม่ต้องให้อภัยหรอก ดูดิมันทำได้กับเด็กนักเรียนไม่กี่วันนี่ดู นับได้ปีหนึ่ง365วันเนี่ย เด็กยังอายุไม่กี่ขวบหรอกนะได้ถึง10,000 วันไม่นั่นน่ะโอ้ทำได้ยังไง อันนี้เรียกว่าครูจันไรไหม นะคุณทำได้คุณไม่น่าเอาชื่อคำว่าครูไปใช้เลยผิด สถาบันเสื่อมเสียหมดเนี่ย เดี๋ยวนี้สถาบันศาสนากับสถาบันนักเรียนเนี่ยครูบาอาจารย์เดี๋ยวนี้เสียหมดเลยดูสิ มันไปเอาเด็กเท่านั้นนะไปทำอะไรนะ โธ่เอ้ยมันช่างเวทนาเหลือเกิน นั่นนะถึงบอกว่าอย่าไว้ใจมันมากพ่อแม่ก็เหมือนกันแหละนะ ดูฝากสถาบันก็ดูครูบาอาจารย์เสียไว้ใจได้ไหม มันจะพาลูกเต้าไปกินกามเกียรติของมันเนี่ย แม่ประเทศไทยนี่ขอร้องเลยว่า ตั้งกฎหมายนี่ขึ้นมาบ้างได้ไหม ขึ้นมาตั้งขึ้นมาได้พวกจันไรแบบนั้นนะอย่าให้มันมาเป็นครูดูดิมันลวงลำอะไรเด็กขนาดนั้นน่ะ กินเกียรติกามของมันนี่ มันกินผิดเขาแล้วสถาบันนะ สถาบันนะไม่ได้ผิดหรอก แต่คนปกครองสถาบันมันทำผิดไหมนั่นน่ะอ้างว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ ไปทำความจันไรนักศึกษานี่มีเยอะ กลัวเด็กนักเรียนเดี๋ยวนี้ก็กลัวไม่รู้กลัวทำไมลูกหลานเอ้ยสิ่งที่ครูมันทำผิดลูกก็มาจัดการสิ ลูกไม่ต้องกลัวแล้วไม่ได้คะแนนไม่ได้ช่างหัวมัน เรียนไม่จบปีหน้าเรียนใหม่เอาอย่างนี้สิลูกถึงจะเรียกว่าลูกคนไทย อย่าไปกลัวว่าไม่ได้คะแนนแล้วไม่จบเทอมนี้ไม่ให้เขาหลอกใจ เสียศักดิ์ศรีนะลูกอย่าให้มันกินอย่างนั้นนะดูนี่ทำได้ยังไงอะ เป็นระดับ5ระดับ6ระดับ7อะไรก็ไม่รู้7อะไรของมันน่ะนั่นน่ะ ทำลูกหลานนะอย่าเที่ยวให้เขาทำอย่าเปิดโอกาสให้คนชั่วพูดอย่างเงี้ย ลูกหลานนักศึกษาสถาบันไทยทั่วประเทศผู้เขียนขอนะลูกนะ ขอเตือน ลูกอย่าไปอยากได้คำว่าเกรดเฉลี่ย เกรด3เกรด4อะไรนั่นน่ะ อย่าให้มันไปหลอกลวงลามลูกแบบนั้นเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีลูกพ่อแม่เกิดกายมาต้องรัก ตัวสงวนตัวถ้ามันมาแตะต้องตัวเราแจ้งตำรวจจับมันเลยแน่ แต่กฎหมายไทยเดี๋ยวนี้ก็แปลกพอมันยัดตังให้นิดนึงโอ้ย นี่จะเป็นสิอย่างนี้ แล้วมันจะไปเหลือที่ดีได้อย่างไรอะเนี่ยฮะมันกินกันอย่างเนี้ย กินสวยกินเขมรกินลาวอะไรของมันก็ไม่รู้ พูดถึงเรื่องกินนะกินสวยอย่างเงี้ยสวยมีแถวศรีสะเกษเยอะแยะสวยเขมรนะทั่วโลกอะสวย ไม่ใช่กินสวยแบบนั้น กินอะไรของมันก็ไม่รู้ เกณฑ์ทุกยุคทุกสมัยมีพูดถึงครูนะพูดถึงครูนะ นักเรียนก็เหมือนกันอย่าไว้ใจครูนะลูกเนี่ยบอกฝากนะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอะ บางทีครูมันพาไปหาผิด ชีวิตหวั่นไหวนะลูกเอ้ยเสียชื่อเสียอนาคต เดี๋ยวนี้ออกทีวีนะ หน้าไม่กล้าให้ดูเดี๋ยวครูจะมาฆ่าฮ่าเห็นไหม ครูจันไรไม่ใช่ครูคนมันจันไร ใช้คำนี้นะจะไม่ผิดนะกับคนชั่วนี่นะ ใช้ไม่ผิดหรอกกับไอ้มหาโจรนะผู้เขียนใช้ไม่ผิดหรอกเพราะมันไม่ดี ไปชมเชยมันทำไมคนไม่ดีเอ๊ะ มันไปกินกิจกามโลกีดูพาเด็กตัวเท่านั้นไปล่อลวงดูเลย โถอยากได้กิจเฉลี่ย ละเอียดใจไหมล่ะลูกนั่น ดูเซไปตกเป็นเกียรติของมันไหมมันโลกีมันกินเข้าไป เวทนาจัง เวทนาแท้ ไม่ได้แก้ที่ปัญญาเลยอะดูมันแก้ที่กามโลกีตัณหาของมันนะ เกรดเฉลี่ยอะไรกันแบบนั้น ประเทศไทยนะอยากจะให้มีกฎหมายชัดเจนกว่านี้ไม่ได้เลยเจ้าคะขอร้องที นี่ผู้เขียนขอนะเนี่ย ท่านไม่ให้ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ก็สงสารลูกหลานคนไทยด้วยกันเนี่ยประเทศเดียวกันเนี่ยนามสกุลเดียวกันในประเทศไทยเนี่ย สถาบันเนี่ยมันเป็นยังไงสถาบันนักเรียนนะนักศึกษานะอะ นั่นมันเป็นรากหญ้าเลยนะต่อไปมันจะเป็นต้นกล้าของชาตินะเห็นไหม เยาวชนนะ ใครๆก็พูดเด็กวันนี้ผู้ใหญ่ในวันหน้า ครองศรัทธาสถาบันชาติพระมหากษัตริย์นะครองแผ่นดินนะ มันต้องครองแหละไม่ครองได้ยังไงอะคนไทยมาอยู่ครองไทยสิไม่อยู่ครองอะไรเรา ไม่อยู่ครองประเทศไทยอยู่ครองประเทศไหนประเทศอื่นเขาไม่ไปหรอกเดี๋ยวก็เรียกว่าต่างด้าวอีกมันก็ยุ่งอะไร มันต้องอยู่ครองปกป้องประเทศไทยอะสิเขาจะเรียกว่าชาติไทยแผ่นดินไทย แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยคนในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นยังไงกันแล้วนี่มันนอนหลับทับสิทธิ์กันหรืออย่างไร ทำไมไม่โวยวายกันบ้างไอ้ที่เรื่องที่มันไม่จริงเนี่ยโวยกันจัง ไอ้เรื่องที่มันจริงเนี่ยโอ๊ยปิดประตูเงียบ เขากินอะไรกันไปถึงไหนแล้วไม่ออกมาดูเขาบ้างเลย อันเนี้ยอย่างนี้แหละประเทศมันถึงแก้ไม่จบขบไม่แตกแยกไม่รู้ แยกกันบ้างสิมันจะนอนกินนั่งกินกันอยู่นั่นแหละ ชีวิตก็ไม่ได้แกะลอกออกมาดู กินกันถึงไหนนักหนานี่เดี๋ยวนี้นะ ไม่ว่าเรื่องกินยาอียาดียาบ้าอะไรนั่นนะโน้ตมันไปกินโน่นนักศึกษาดูสิ มันไปล่อลวงต้มยำทำแกงนะดูสินะ แล้วพ่อแม่เราอยู่ยังไงลูกเอ้ยไม่ต้องไปอายหรอกไม่ต้องมากลัวไม่ได้เกรดเฉลี่ยอะไรนั่นน่ะมาบอกตำรวจหรือมาบอกพ่อแม่ จับไอ้ตัวนั้นน่ะเข้าคุกไม่ต้องให้มันอยู่หรอกปริญญาไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอกของมันน่ะ ใช่ไหม มันทำผิด จารีตประเพณี ผิดความที่เป็นครูบาอาจารย์เดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์ไม่มีมีแต่จานเฉยๆจานดาวเทียมจานอวกาศอะไรอย่างนั้นมั้ง ถ้ามีครูบาอาจารย์ไม่ต้องศักดิ์สิทธิ์ที่สอนลูกศิษย์ให้รู้จักธรรม แต่ความดีเกรดเฉลี่ยต้องรู้นะอันนี้อะไรเป็นลูกๆคลำๆเขา ลูกหลานก็โง่ใช้คำว่าโง่นะ เรื่องอะไรไปให้เขาล่วงล้ำเราลูกเราศักดิ์ศรีมีอยู่ว่าพ่อแม่เลี้ยงกายเรามา แต่เล็กจนโตให้ไปกินเกียรติกามได้ยังไงอะลูกมันสบายสิแต่เราสิบรรลัยลูก อายเขาไปถึงไหนอะแต่อย่าอายนะถ้าคนทำชั่วแบบนั้นน่ะ ลูกมาเลยตำรวจมีตำรวจก็ไม่ต้องไปหามากเดี๋ยวนี้มันก็ไว้ใจไม่ค่อยได้ หาพ่อแม่ บอกเพื่อนสนิทบอกใครก็ได้ จับไอ้ตัววายร้ายตัวนั้นนะที่มันหักเกรดเฉลี่ยนะให้มันละเหี่ยใจอยู่ในคุกโน่ อย่างนี้สิโลกก็เรียกว่านักศึกษาที่แน่จริง เป็นผู้หญิงก็เก่งเป็นผู้ชายก็เก่งอ๋อเดี๋ยวนี้นักศึกษาไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายบางทีก็เป็นนักเลงฆ่ากันก็มี เห็นไหมไปโยนตู้มันในป้ายรถเมล์นะอันนี้ก็ฝากบอกนะ ลูกหลานชาวไทยเอ้ยอย่าไปทะเลาะกันไม่ได้เลยลูกเอ้ยถือดาบไปเป็นเล่มเล่มดูถอดเสื้อผ้านั่งกันประเนมระนาบอยู่นั่นนะ ลูกไปกินอะไรไปกินดาบกินปืนไปกินอย่างนั้นแล้วลูกกินเผ็ด ถ้าไปกินวิชาความรู้เรียนรู้จบมาตำราหาเพื่อได้อยู่ได้กิน จะไปกินดาบกินปืนไปถือฟ้าฟันกันโอ้ยดูสินะตายผิดพ่อผิดแม่ผิดลูกใครเนาะ โดนลูกหลงลูกอะไรก็ไม่รู้มันกินผิดลูก ดูด้วยคนเป็นพ่อแม่น้ำตาก็ต้องไหลพรูใช่ไหมเดี๋ยวนี้ครูก็จันไรไหมไม่ได้ด่าครูนะ ไอ้คนที่มันไปสวมมาเป็นครูนะมันสวมรอยสิ ดูเวทนาคนที่เป็นครูไหมครูที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จริงๆอ่ะที่เป็นแม่พิมพ์ของชาติน่ะดูเศร้าใจไหม ผู้เขียนยังเศร้าเลยเพราะอะไรล่ะ ก็เอาสถาบันครูไปอ้างไงเนี่ยคนชั่วน่ะ เขาย้ายจากตรงนี้ไปเมืองนั้นเอาไปทำชั่วเมืองนั้นไปย้ายจากตำบลนี้ไปทำตำบลนั้นดูดิ ทำไมไม่จับมันประหารชีวิตให้มันจบไปมันจบแล้ว มันต้องตัดไฟที่ต้นลมเหมือนเขาว่ามันมีมะเร็งใช่ไหม มันก็ ชำแหละเซลล์มะเร็งโยนลงถังขยะไอ้คนชั่วน่ะ ไม่ปล่อยมันลอยนวลอยู่ได้กินผิดมันกินไปทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างนั้นน่ะ ลูกหลานก็ต้องระมัดระวังด้วยอันนี้ผู้เขียนก็เตือน ผู้เขียนก็ช่วยไม่ได้หรอกลูกหลานเอ้ยก็เตือนเนี่ยเยาวชนของชาติเนี่ย นะเยาวชนของชาติแล้วกี่ล้านคนนี่ลูกหลานเหลนโหลนนี่ดูสิ เล็กๆแดงๆนี่พ่อแม่เขาสาตะแคงใจเนาะมันต้องไปทำงานทำมาหากินเลี้ยงชีพ เพราะเรื่องกินอย่างเดียวนี่แหละเลยเอาลูกไม่เฉลียวใจไปฝากให้เขาดูแลดูดิ เดี๋ยวนี้มันเป็นแปลกๆ แล้วคนไทยไม่เก็บไม่กวาดไม่ล้างพูดแต่ปากทำไม่ได้รัฐบาลไหนขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว ไม่เห็นใครทำได้สักกับคนเดียวโอ้ยมันช่างเวทนาพูดถึงประเทศไทย ไม่รู้ไปกำขาอะไรกันอยู่กันไปแล้ว ช่วยกันแก้จริงๆไม่ใช่แก้เสื้อผ้าไม่ช่วยกันแก้ปัญหานี้ อันนี้แก้แต่เรื่องกินเรื่องเกียรติเรื่องโกงเรื่องกามแล้วแก้แต่เรื่องกิน แต่ไปแก้เรื่องจริงมันกินอย่างเดียว เฉลียวใจถึงลูกหลานบ้างชาวไทยทั้งหลายโอ้ยประเทศไทยเดี๋ยวนี้มันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหมดแล้ว กินกันหมด ดูนี่นะกามเกียรติโลกีอะไรก็ไม่รู้ลูกหลานเหลนโหลนน่ะ ไปตกเป็นทาสกินกามอารมณ์ของมันดู มันทำกันได้นะ เกรดเฉลี่ยและเหี่ยใจร้องไห้กลับบ้านดูเด้ น่าสงสารไหมแล้วมันเวทนาไอ้คนทำมันก็จันไรนะ ไปหลอกเด็กมันได้ยังไงว่าให้เกรดเฉลี่ยเท่านี้เท่านั้นนะ แล้วเรียนมาทำไมอันนั้นเรียนมาทำอย่างนี้อ่ะ ปริญญาไม่มีความหมายเลย ดูดิโอ้ยสงสารปริญญาสงสารผู้ที่หยิบยื่นให้ สงสารสถาบันประเทศไทยคือนักเรียนเนี่ยที่จะเป็นเยาวชนของชาติเนี่ย รากกล้า อันเพิ่งหวานลงเนี่ย นะเยาวชนเนี่ยเปรียบเสมือนเม็ดกล้าอันงามนะเนี่ยไม่ดูกันบ้างเลยไงผู้ใหญ่ทั้งหลายอะ ไปทำร้ายเม็ดกล้าอย่างนี้ไม่ได้ เสียหายหมด เป็นผู้ใหญ่ภาษาอะไรไปลวงลามเด็กหลอกเรื่องเกรดเฉลี่ย นะก็คิดให้กันดีๆบ้างขอเตือน